สวัสดีครับ กลับมาพบกับสวนผักตาสิทธิ์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกมะเขือเปราะชุดใหม่กันครับ รุ่นก่อนยังมีเก็บอยู่ครับ แต่ว่าผมอยากมีมะเขือขายอย่างต่อเนื่อง รอบนี้ผมเลยสั่งต้นกล้ามาเพิ่มนะครับอีก 200 ต้นนะครับเป็นสายพันธุ์ของมะเขือเปราะหยาดทิพย์สำหรับพื้นที่ที่จะปลูกชุดที่ 2 นี้ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านครับ เดี๋ยวระหว่างรอขนส่งส่งต้นกล้ามานะครับ เราก็จะมาเตรียมดินกันเลยครับ มะเขือรุ่นที่ผมปลูกก่อนหน้านี้ คนในชุมชนและก็ชุมชนข้างเคียงนะครับให้ความสนใจเยอะเก็บขายแทบทุกวัน พอเห็นกระแสตอบรับดีนะครับก็เลยวางแผนต่อยอดอยากปลูกเพิ่มอีก ตอนนี้กะว่าอยากให้มีผลผลิตออกต่อเนื่อง เพื่อที่จะไม่ให้มีพื้นที่ว่างครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมาเคลียร์หญ้าออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการปรุงดินนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัววัชพืชนะครับ มันมาแย่งสารอาหารของต้นมะเขือเรา ผมใช้จอบนะครับพรวนดินให้ดินมันร่วนซุยนะครับเพื่อให้รากของเขานะครับ เดินง่ายและโตเร็วขึ้น เพราะมะเขือเป็นพืชที่ชอบดินร่วนซุย รอบนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของปุ๋ยคอกและก็เปลือกดินนะผสมกันมารองก้นหลุม ปุ๋ยอินทรีย์ช่วยปรับสภาพหน้าดิน แถมยังลดต้นทุนได้ ไม่ต้องพึ่งแต่ปุ๋ยเคมีมะเขือรุ่นนี้ผมเลือกพันธุ์หยาดทิพย์ครับ จุดเด่นของเขาคือ ผลของเขาสีเขียวอ่อน ทรงหยดน้ำ เนื้อหนา หวานกรอบ ติดผลดกสม่ำเสมอ แตกแขนงดี สามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างต่อเนื่อง และมีอายุเก็บเกี่ยวเร็วขึ้น วันนี้นะครับ ต้นมะเขือเปราะหยาดทิพย์ที่ผมสั่งไว้นะครับ มาถึงแล้วครับ หลังจากเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ได้ปลูกจริงๆกันแล้วครับ ก่อนทำการปลูกนะครับ เรามาดูคุณภาพต้นกล้าก่อนนะครับ ใบต้องเขียว รากเดินดีนะครับ และก็ไม่มีโรค ไม่มีแมลงกัดกิน แบบนี้ถือว่าพร้อมปลูกครับสำหรับระยะในการปลูกมะเขือเปราะของพี่สวนนะครับ ก็คือ 1 เมตรคูณ 80 เซนนะครับ ใครที่อยากจะปลูกมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าเวลาต้นมันโตมันจะได้ไม่เบียดกัน ปลูกเสร็จครบ 200 ต้นแล้วครับ รุ่นใหม่นี้ก็จะต่อเนื่องจากรุ่นเก่าเลย ไม่มีช่องว่าง ขายต่อเนื่องทุกวัน ฝากเพื่อนๆ ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาอัปเดตตั้งแต่การดูแล จนถึงเก็บผลผลิตไปขายเลยครับ ขอบคุณครับ